Ragnarok Online 3 เปิดตัวไปแล้วกับ Ragnarok Online 3 บอกเลยตื่นเต้นสั่นเลย ตัวสั่นอยากเล่นเปล่ากระเป๋าตังค์เนี่ยสั่นเลยแบบซ่าและแบบสั่นๆแล้วไม่ค่อยมีตังค์ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มาวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดแต่อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้สั้นขยันซอยนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยเมาส์มอยแล้วกันในเรื่องของ Ragnarok Gravity ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับ Gravity อยู่แล้วคราวนี้เนี่ยเขากำลังเปิดตัวใหม่เพิ่งจะเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage รวมถึงมีการปล่อยคลิปมาแล้วนะฮะถึง2คลิป แต่ล่าสุดครับมีการทดลองเล่นให้ดูจริงด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันก็แล้วกันเนาะถ้าใครที่ กระเป๋าสั่นนะครับแล้วอยากจะเติมผมแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม ragnarok ถูกที่สุดคุ้มที่สุดถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคยและ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมายเติมได้ทั้งเว็บและ Line Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ผ่อนชำระนานสูงสุด10 เดือนมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ต้องบอกว่า Ragnarok 3 นะครับก็จริงๆเขาปล่อยตัวออกมาพร้อมกับเจ้าตัว Project Abyss นะแต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมก็ได้ไปเห็นข่าวหนึ่งมานะเมื่อประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกายน Gravity เนี่ยเขาได้เข้าไปในร่วมงานนะฮะ G Star 2024 เพิ่งจะจัดไปประมาณวันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้เองนะครับ เขาก็ได้มาเปิดตัวเป็น teaser แบบนี้พร้อมกับมีคลิปให้เราดูด้วยนะฮะหลายๆคนก็น่าสนใจนะแต่หลายๆท่านก็บอกว่ามันอาจจะเหมือนเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันนี้นะครับอันนี้ต้องรอดูเปิดจริงอีกครั้งหนึ่งแต่แนวทางเนี่ยมันดูน่าสนใจกว่าทุกครั้งที่แบบเฮ้ย ออกมาก็สไตล์เดิมนึกภาพไหมครับเอาแบบเดิมมาแล้วก็มาปัดฝุ่นบ้างอะไรบ้างแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันดูเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ในเรื่องราวของ Ragnarok 3เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของการเดินทางเพื่อปกป้องการล่มสลายของสันติภาพพันปีในทวีปมิดการ์ดกราฟิกและคุณภาพเสียงอะที่เราคุ้นเคยนั่นแหละนะฮะเสียงก็สไตล์เดิมๆแน่นอนครับก็จะมีสายอาชีพตัวละครที่เราน่าจะคุ้นเคยนั่นแหละเนาะในชื่อเดิมๆแล้วก็เขายังมีเรื่องราวของ PVP ในช่วงตามฤดูกาลด้วยนะครับรวมถึงระบบการค้านั่นแหละนะครับแล้วก็ระบบ Guild War ต่างๆก็น่าจะมีเหมือนเดิมเลยฮะอันนี้ต้องมาติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ชอบสาย PVP PVE GVG อะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็ที่ภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวตอนแรกเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นการลงดันกิลหรือไม่ก็แบบไปร้อยชั้นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือสามารถร่วมด้วยช่วยกันได้เขาน่าจะเป็นจุดหลักไหมในการโชว์นะครับ มันน่าจะเด่นนะเขาเลยโชว์ตรงนี้แล้วนี่ก็คือเป็นภาพอยู่ในโลกความจริงปกติภาพก็อาจจะคล้ายๆ TOS นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับเขาก็เคยเป็นร่วมกันพัฒนามาก่อนในเรื่องของรูปภาพกราฟิกแล้วก็มาต่อที่ภาพอันนี้น่าจะเพิ่ง วันเดียวมั้งครับ ก็คือลงมาว่าเขา test ให้ดูว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยที่เราคุ้นเคยเป็นภาพแบบนี้ เขาก็เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหม ภาพก็ดูแบบละมุนขึ้นเนาะดูสไตล์แบบรุ่นใหม่อ่ะเด็กยุคใหม่หรือคนยุคใหม่ก็น่าจะเข้าถึงคอนเทนต์นี้ได้มากมากขึ้นนะผมว่านะครับ เห็นไหมดูจาก skill ตีแมงทองโอ้โหเป็น mage ก็ไปตีแมงทองได้เหรอวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เหมือนกับ ที่เขาเปิดตัวเลยนะครับภาพนี้ก็คืออาจจะเป็น กิลนะครับหรือไม่ก็เป็นร้อยชั้นหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะผมก็แปลภาษาเกาหลีไม่ค่อยถนัดภาษาไทยก็ไม่รู้เลยนะมันดูน่าสนใจตรงที่ว่าผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยสามารถรวมกันช่วยกันได้เป็นกิลเป็นปาร์ตี้ แล้วก็นี่คือภาพที่เขา ถ่ายทอดสดด้วยนะครับในเมื่อวานนี้ บนช่องทางของ YouTube Gravity นะครับ นี่คือเดินจริงนะดูจากเขาเล่นเห็นไหมฮะ แต่ผมไม่ชัวร์นะคือเขาพูดคุยกันไง แต่ตอนที่เขาเจาะนะดูหูแบบเห็นไหมเขาเดิน เห็นไหมครับเขาเดินให้ดูเลย เนี่ยมันคือแสดงว่ามันเล่นจริงได้ในแบบนี้แล้วถูกไหมครับเบื้องต้นน่าจะทดสอบแล้ว เห็นไหมอันนี้ภาพจริงเลยนะไม่ใช่ภาพแบบ สร้างขึ้นมาแบบเมื่อกี้หรือบางคนอาจจะคิดว่ามันปรับปรุงไงแต่เนี่ยคือภาพที่เขาเล่นอยู่ตอนนี้นะเนี่ยกำลังพูดคุยกันนะฮะ ว่าเราจะอยู่หลังนายจะอยู่หน้าอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเขากำลังรอไม่แน่ใจเหมือนเป็น อย่างว่าจะเป็นกิลก็ได้นะครับหรือจะเป็นปาร์ตี้ที่ไปลงตามชั้นก็ได้เนาะเห็นไหมครับเขายืนรอ เห็นไหมนี่ก็คือ น่าจะเป็นตัด ฉากมาเป็นแบบเตรียมลุยเลบอสอะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูนะลองสังเกตการที่เขาเล่นอ่ะมันดูเขาเล่นจริงๆนะหรือว่าเพื่อนๆคิดยังไงก็แสดงความเห็นได้นะเห็นปะดูมีเมาส์เห็นไหมเมาส์ขยับ นะครับนี่เล่นนะเนี่ยมีการเดินหมุนเดินวนนะครับเห็นไหม ถ้าภาพอย่างเงี้ยถือว่าน่าสนใจนะแล้วดูกราฟิกก็ไม่ได้ถึงกับโหดนะครับยังเป็นสไตล์ Ragnarok ที่เราคุ้นเคย <laughs> ขออภัยด้วยนะผมอาจจะพากไปเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดกดหยุดเพื่อนๆจะได้ไม่อาจจะไม่เห็นภาพไง ดูแปลกใหม่นะเอาจริง แล้วก็ภาพคือสไตล์ผมอะสไตล์แบบ ไม่เวียนหัวเอางี้ดีกว่า คือจะหมุนก็น่าจะได้นะแต่ไม่หมุนก็โอเคนะ เล่นได้อยู่นะครับ นี่คือเล่นจริงๆนะเนี่ย เขาตัดมาที่คนเล่นนักธนูนี่ใช่ไหมฮะเป็นรูปธนูนะครับ มีตะโกน <laughs> โอ้โหโดนเวทใหญ่เอาเรื่อง โอ้ยโดนทั้งแบบอือหือกระเด็นนะฮะโอ้โห เฮ้ยก็น่าเล่นอยู่นะ เอาจริงเราเจอ Ragnarok สไตล์เดิมมาเยอะครับอันนี้มันดูเปลี่ยนแปลงนั่นแหละโอเคมันอาจจะเหมือนเกมมือถือนะผมเข้าใจอยู่นะครับ แต่ก็ ด้วยความเป็น Ragnarok อะเนาะ
그 전에 레이드를 맞춰 야 될 텐 데
นี่มี skill พีทมาแล้วนะฮะ heal
너무 잘해주고 있어요.
Sanctuary นะครับใช่ไหม
전혀 죽지 않습니다.
죽을 걱 정은 하지 않고
ใช่นะ โอเคอยู่นะอุ้ยพีททำไมเก่งจังเลยวะ
집중해서 넣어주 시면 될 것 같아요.
<laughs> พีทไปยืนในวงเลยว่ะนี่เห็นไหม
여유가 생 긴 것 같은데 요?
นี่คือภาพที่เราเห็นต่อเนื่องเลยนะครับแล้วเขามีกดให้ดูด้วยเห็นไหมฮะ
입으로 게임하는 경기가 다 시 나왔습 니다.
잘하고 있어요?
มันไม่ใช่ภาพทำนะ
아닌가요?
เขาเล่นสดให้ดูนะครับ แสดงว่าเกมเนี่ยไปถึงขั้นหนึ่งแล้วนะ
자, 60%
자, 피해주고
เขาอยู่ที่การทดสอบแล้วก็อาจจะค่อยๆเพิ่ม map ซึ่งเกมมันก็พัฒนาไปพร้อมๆกับผู้เล่นได้นะครับ
피해 주고 그렇지, 그렇지.
ไม่จำเป็นจะต้อง
때려 주고
ให้มันเต็ม 100% แล้วค่อยสร้างถูกไหม
다시 안으로 나 아갔고 이러면 물결 이
ก็ปีหน้าผมคิดว่าน่าจะได้เห็นกันนะครับ มีโอกาสได้เล่นโอ้โห
오겠 구나.
เตรียมเงินเลยซ่าอะไรแบบสั่นๆกระเป๋าตังค์ไม่มีตังค์ <laughs> นี่มันเวทหรือมันเกมเดินหลบ
이렇게 원 안쪽에 있으면 서 도 바닥 밟아야 돼요. 이래서 사람들이 힐러를 안 하 려고 그러는 거예 요.
มันน่าจะเป็นเกมเดินหลบอะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่า
이 렇게 열심 히 잘해
<laughs> โอ้โห
딴소리만 하 고
ไม่ใช่แล้วนะฮะ ดูซิว่าเขาจะจบบอสไหม
마무리해야 된다 는 얘기예요.
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วครับ 4% แล้วฮะ
3%, 2%,
3% ครับ นี่เอาละ ดูซิตอนท้ายๆมันจะมีอะไรโหดไหม
1% 레이드
อ๋อมันจัดการไปแล้ว
성 공!
อุ๊ย เรียบร้อยครับผม ตายแล้วใช่ไหม
쉬운데요?
아, 쉽다.
ตายแล้วตายแล้ว
힐러님 손가락 이 저리실 것 같아요.
เรียบร้อยครับผมนี่
제가 봤을 때는. 자,
โหนานมากเลยนะ
이러면 결과를 저희가 한번 확인을 해보도 록 하겠습니 다.
เห็นไหมมันขึ้นแบบนี้ น่าจะจบภารกิจมันคล้ายๆแบบ
레이드 결 과 화 면이 뜨게 되 면 그 걸 통 해서
100 ชั้นหรืออะไรเงี้ยฮะ
저희가 1위를 확인을 해보도록 하겠습니 다.
จบไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเขาเดินเล่นอยู่นะครับ
자, 과 연 오! 많이 넣으셨네 요.
อ่ะ
네,
เห็นไหม
많이 넣으시고
บอกเลยว่า
데미지도 적게 받으시 면서 포인 트 5 6 1 1로 1위를 차지하셨고
ชอบมากครับ เกมเหรอ คนเล่น
그리 고 10
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับภาพที่แบบทั้งเปิดตัวแล้วก็ให้ดูว่าเวอร์ชันเก่านี่คือตั้งใจจะดึงเราแน่นอนนะครับ คนเก่าๆแก่ๆอย่างเรานะฮะ <laughs> แก่แต่ก็หล่อ ก็เกมนี้ก็ดูทรงจะทำให้ทุกคนน่าจะได้ไปลองผมคิดว่านะหลายๆคนน่าจะลองครับชอบไม่ชอบมันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะแต่การที่เขาทำในรูปแบบเนี้ยก็หลายๆคนนะผมคิดว่าน่าจะไปลองดูในปีหน้าเดี๋ยวติดตามช่องไว้ได้ครับเราก็จะไปลองเหมือนกันเนาะแล้วก็นี่ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของข่าวล่าสุดเลยนะฮะไม่ว่าจะการปล่อยตัว Ragnarok เป็นคลิป teaser มานะครับหรือว่าจะเป็นการทดลองเล่นจริงๆนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้ใครบอกได้เลยว่าดูน่าสนใจที่สุดตั้งแต่เคยมี Ragnarok มา คุ้นๆนะเหมือนโทรศัพท์ <laughs> โอเคนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับอาจจะยาวนานหน่อยแต่อยากให้เห็นภาพบรรยากาศเนาะใครคิดเห็นยังไงบ้างนะครับเหมือนเกมไหนไม่เหมือนเกมไหนชอบหรือไม่ชอบหรือจะเล่นหรือไม่เล่นก็สามารถร่วมคอมเมนต์ไปด้วยกันได้นะครับกับ Ragnarok Online 3 เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปในอนาคตแล้วกันนะครับขอทุกคนโชคดีครับ